Entrance door.
ประตูบานแรกสู่การเข้าบ้าน อลูมิเนียมสมัยใหม่มีหลายแบบที่ได้รับความนิยม และเหมาะกับการใช้งานในบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งสามารถแบ่งได้ตามลักษณะการออกแบบ และฟังก์ชันการใช้งานหลักๆ ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง
Single door.
ประตูบานเปิดเดี่ยว เหมาะสำหรับพื้นที่จำกัดบ้าน หรืออาคารขนาดเล็ก หรือทางเข้าที่ต้องการความเรียบง่าย ประหยัดพื้นที่เมื่อเปิด ช่วยเรื่องการเข้าออกที่สะดวกง่ายต่อการติดตั้ง และบำรุงรักษาประหยัดงบประมาณมากกว่าแบบบานคู่ สอง
Double door.
ประตูบานเปิดคู่ เหมาะสำหรับพื้นที่กว้าง บ้านหรืออาคารขนาดใหญ่ ต้องการทางเข้าออกที่กว้างขวาง ต้องการความหรูหรา หรือต้องการให้แสงสว่างเข้ามาได้มากขึ้นเมื่อเปิด ช่วยเรื่องการขนย้ายสิ่งของขนาดใหญ่ การเข้าออกที่สะดวกสบายสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย สร้างความรู้สึกโปร่งโล่งเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน เหมาะสำหรับประตูทางเข้าหลัก หรือห้องที่มีขนาดใหญ่ ทั้งประตูบานเดี่ยวและบานคู่ ล้วนมีข้อดีเฉพาะตัว การเลือกใช้ขึ้นอยู่กับความต้องการ และความเหมาะสมของพื้นที่และงบประมาณ สนใจสั่งซื้อสินค้าประตู
Entrance door.
ได้ทางช่องทางจัดจำหน่ายตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ